สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณ Krubeesanny พรหมพินิจอีกเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสถานที่ค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนี้นะคะ รูปภาพนี้เป็นรูปที่วัดเบญจมบพิตรค่ะ เป็นวัดและเป็นสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนราชวินิตของเรานะคะ ถ้าเด็กๆไปวัดเนี่ยจะสวมใส่ชุดแบบใดไปดีคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ควรแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อย เสื้อมีแขน กระโปรงยาว กางเกงขายาว ไม่นุ่งสั้น หรือเสื้อผ้าบางเกินไปค่ะ เรามารู้กันถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้กันนะคะ 1 ค่ะ อธิบายหลักการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสได้ 2. เลือกใช้เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับโอกาส 3. เห็นประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับโอกาสค่ะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องหลักการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาสกันนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 โอกาสค่ะ คือเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บ้าน แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ไปข้างนอกค่ะ เสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บ้านนะคะ ควรแต่งกายตามสบาย เรียบง่าย สวมใส่สบาย สะดวกต่อการลุก นั่ง เดิน หรือทำกิจกรรมต่างๆ และควรมีเนื้อผ้าที่ทนทาน เสื้อผ้าสำหรับใส่นอน ควรเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายตัว ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป เนื้อผ้านิ่ม เหมาะสำหรับใส่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่หัวข้อเสื้อผ้าที่สวมใส่ไปข้างนอกกันค่ะ เราควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ที่ไปนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวทะเล ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ช่วยให้คล่องตัว ระบายความร้อนได้ดี เช่น เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น สวมรองเท้าแตะ และควรสวมแว่นตากันแดด และหมวกเพื่อป้องกันแสงแดดค่ะ ไปเที่ยวน้ำตก สวมใส่เสื้อผ้าที่ช่วยให้คล่องตัว เช่น เสื้อยืด กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะรัดส้น หรือรองเท้าผ้าใบค่ะ ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ ศาสนสถาน สวมใส่เสื้อผ้าสีสุภาพ เช่น เสื้อมีแขน กระโปรงยาว กางเกงขายาว รองเท้าหุ้มส้นค่ะ ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า สวมใส่เสื้อผ้าคล่องตัว สีสันสดใส เช่น เสื้อยืด กางเกง กระโปรง สวมรองเท้าแตะ หรือรองเท้าผ้าใบค่ะ เสื้อผ้าสำหรับไปงานเลี้ยง เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย มีรูปแบบสวยงาม สีสันสดใส รูปแบบเสื้อผ้าเหมาะสมกับวัยค่ะ เสื้อผ้าสำหรับไปงานศพ เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย มีรูปแบบสุภาพ เป็นเสื้อผ้าสีขาว สีดำ หรือสีขาวดำ เพื่อแสดงการอาลัยค่ะ สรุปบทเรียนสำหรับวันนี้นะคะ การเลือกใช้เสื้อผ้าเหมาะสมกับโอกาส จะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพของตนเองให้ดูดี ช่วยปกปิดร่างกายให้อบอุ่น มีสง่า เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราทำ และสถานที่นั้นๆอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีค่ะ